สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการนับและเทียบศักราชนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลักเกณฑ์การเทียบศักราชนะคะ โดยคำนวณหาเกณฑ์บวกลบเฉพาะพุทธศักราชนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะ อันนี้ครูตุ๊กเคยได้ นำเสนอไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พุทธศักราชมากกว่าคริสตศักราชอยู่ 543 ปี พุทธศักราชมากกว่ามหาศักราชอยู่ 621 ปี พุทธศักราชมากกว่าจุลศักราชอยู่ 1,181 ปี พุทธศักราชมากกว่ารัตนโกสินทร์ศกอยู่ 2,324 ปี และ พุทธศักราชมากกว่าฮิจเราะห์ศักราชอยู่ 1,122 ปีนะคะ ทีนี้การเทียบนะคะศักราชในระบบต่างๆนะคะ จะสามารถนำมาเทียบให้เป็นศักราชแบบเดียวกันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าการที่เรา ทำศักราชให้เป็น แบบเดียวกันก็เพื่อที่จะช่วยให้เราศึกษาประวัติศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างตรงนี้นะคะ ค่ะการเทียบศักราชในระบบต่างๆนะคะ สามารถนำมาเปรียบเทียบให้เป็นศักราชแบบเดียวกันได้นะคะ อย่างที่เคย แจ้งเด็กๆให้ทราบแล้วนะคะว่าการที่เรารู้ถึงศักราชที่เหมือนกันนะคะ จะทำให้เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างที่1นะคะ มหาศักราชนะคะ บวกด้วย 621 จะเท่ากับพศ นะคะ ในทางกลับกันเช่นเดียวกัน เมื่อเรามีพศแล้วลบด้วย 621 จะเท่ากับมหาศักราชนะคะ ส่วนจศ จุลศักราชนะคะ บวกด้วย 1181 จะเท่ากับพศ นะคะ ในทางกลับกันพศลบด้วย 1181 จะเท่ากับจศหรือว่าจุลศักราชนะคะ ต่อไปค่ะรศคือ รัตนโกสินทร์ศกนะคะ จะบวกด้วย 2324 จะเท่ากับพศ และในทางกลับกันพศถ้าลบด้วย 2324 จะเท่ากับรศ ต่อไปค่ะคศหรือคริสตศักราชจะบวกด้วย 543 จะเท่ากับพุทธศักราช และ พุทธศักราชถ้าลบด้วย 543 จะเท่ากับคริสตศักราช ต่อไปนะคะฮศคือฮิจเราะห์ศักราช บวกด้วย 1122 จะเท่ากับพศ และถ้านำพศลบด้วย 1122 นะคะ ก็จะเท่ากับหศหรือว่าฮิจเราะห์ศักราชนั่นเอง อันนี้จะมีตัวอย่างนะคะให้เด็กๆนะคะ จากพุทธศักราชเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชให้นำพศลบกับเท่าไหร่นะคะ 543 นะคะ ตัวอย่างค่ะ เช่นเราใช้พศนะคะ 2549 จะเปลี่ยนเป็นคศโดยนำ 543 มาลบออกนะคะ ก็คือในวงเล็บนะคะ 2549 ลบด้วย 543 นะคะ ปีคศที่ได้ก็คือ 2006 นะคะ อย่างเช่นปีนี้นะคะ ถ้าเราเอาพศปัจจุบันที่ตั้ง 2564 ลบด้วย 543 จะเท่ากับคศ ซึ่งคศของปีนี้ก็คือ 2021 เห็นไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ จากพุทธศักราชเปลี่ยนเป็นจุลศักราช ให้นำพศลบด้วย 1181 นะคะ ตัวอย่างค่ะ พศ 2563 ถ้าเปลี่ยนเป็นจศก็นำ 1181 มาลบนะคะ ในวงเล็บนะคะ 2563 ลบด้วย 1181 นะคะ ปีจศที่ได้ก็คือ 1382 นะคะ ถ้าปีนี้ใช่ไหมคะ ปีปัจจุบัน พศ 2564 อยากรู้ว่าตรงกับจุลศักราชที่เท่าไหร่ก็ลบด้วย 1181 เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะจะเป็นปีจุลศักราชที่ 1383 นะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ถ้าเราจะต้องการทราบว่าคริสตจากคริสตศักราชนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นพุทธศักราชนะคะ ให้นำคศบวก 543 นะคะ ตัวอย่างนะคะคศ 2004 จะเปลี่ยนเป็นพศนะคะ ก็โดยนำ 543 มาบวกนะคะ ในวงเล็บ 2004 บวกด้วย 543 ปีพศที่ได้ก็คือ 2547 นะคะ เรามาดูในปีปัจจุบันกันนะคะ ปีปัจจุบันนี่คือคริสตศักราช 2021 นะคะ บวกด้วย 543 จะเท่ากับพศ ซึ่งเท่ากับ 2564 นะคะหมายไงคะ ตรงกันกับปีปัจจุบันเลยนะคะตอนนี้ภารกิจนะคะเด็กๆคะ มีด้วยกันนะคะ ไม่มากเลยนะคะ เป็นตัวมีตัวอย่างให้แล้ว1ข้อนะคะ ชี้แจงนะคะ เรื่องนะคะการนับและเทียบศักราชนะคะ คำชี้แจงคือให้นักเรียนระบุหลักเกณฑ์การเทียบศักราชให้ถูกต้องตามตัวอย่างนะคะเด็กๆดูข้อ1นะคะตามตัวอย่างเลยมศใช่ไหมคะมศที่ 1320 เขาถามว่าจะเท่ากับพศที่เท่าไหร่ เราก็กลับไปดูนะคะสูตรที่เรามีอยู่มศก็คือจะต้องใช้เลข ตัวที่เป็นโจทย์นะคะ 1320 บวกด้วยเท่าไหร่คะ 621 นะคะก็จะเท่ากับพศที่ 1941 นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะให้เด็กๆทำตามแบบนี้เลยนะคะโดยกลับไปเทียบดูนะคะสูตรที่เขาบอกว่าใช้เกณฑ์บวกลบนะคะเอามานะคะทำใบงานหน้านี้นะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ เรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ ความสำคัญของการเทียบศักราชนะคะที่แตกต่างกันจะทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยและสากลดังนั้นการเทียบศักราชให้เป็นแบบเดียวกันจะช่วยให้เราทุกคนนะคะผู้ที่ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ย จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าเกิดจากการเทียบเวลาที่มันตรงกันก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องการเทียบศักราชนะคะในสัปดาห์นี้นะคะคงต้องจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในเรื่องต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ